การทำงานมันคือแบบประกวดกันสมมติห้องเนี้ยห้องประชุม ทุกคนคือนักแต่งเพลงหมดทุกคนอย่างเงี้ยไอ้ยกตัวอย่างเพลงเพื่อใคร นี่คือพี่ลงก็ทำมาด้วยนะสมมติพี่ลงแจกมาว่าโอเควันนี้เดี๋ยวประชุมเพื่อใครทุกคนทำประกวดกัน ทุกคนก็จะทำใส่คาสเซ็ตรวมถึงพี่ลงก็ทำด้วย
ใส่คาสเซ็ตมา
แล้วก็โยนใส่ตะกร้า ทุกคนโยนใส่ตะกร้าตรงกลางเขย่าเขย่าเขย่าเปิดทีละเปิดทีละ
เดี๋ยวนะครับคือแสดงว่า
อันนี้คือเมโลดี้
ไม่มีการเขียนชื่อ
ไม่อยากเห็นชื่อ
โอ้ยแฟร์มาก
สนุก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 
โอ้ยวิธีดีมาก
วิธีนี้ดีมาก
เพราะว่ามันลดความ bias ไงเกิดสมมุติบอกว่ามีพี่คนหนึ่งที่เป็นนักแต่งเพลงดังคนก็จะแบบ
อาจจะไม่กล้าวิจารณ์ด้วยซ้ำไป
อาจจะไม่กล้าวิจารณ์ถ้าเป็นคนที่แบบโตแล้วแบบมีวุฒิภาวะแต่ถ้าเกิดห้องนั้นน่ะไม่บอกว่าเป็นของใครแต่เอาเนื้อมาอ่านปุ๊บ โหเนื้อดีโอ้โหเมโลดี้ดี
ดีจัง
ตอนนี้ยังไม่มีเนื้อยังไม่มีเนื้อนะ อันนี้คือเอาแค่เมโลดี้ก่อน ก็ทุกคนก็โยนลงมา แล้วก็ทุกคนก็ให้คะแนนกันจริง ๆ สุดท้ายงานนั้น exec ก็ไม่ได้ คนที่ได้รับโหวตตอนนั้นคือพี่ป๊อปจักริดได้ แล้วพอเคาะเมโลดี้ปุ๊บโอเค ทุกคนโหวตให้ป๊อปจักริดพี่ลงถึงต้องโอเค เพลงนี้ป๊อปไป arrange ต่อมา แล้วเดี๋ยวเนื้อเนี่ย ส่งให้อีกห้องหนึ่งก็คือเหมือนกันเลย แต่ว่าติดกันส่งให้ชมพูฟุตตี้
โอ้โห
ซึ่งห้องนั้นเป็นห้องประชุมอีกป่ะฮะ
ไปทำต่อ ห้องนั้นก็เป็นห้องประชุมแบบนี้เหมือนกัน
ซึ่งเขาก็จะระดมกันเขียนเนื้อแต่ละคนเขียนมา
ใช่ ใช่ แต่บางทีถ้าแต่ละคนเขียนมาแล้ว อย่างเช่น มีคอนเซปต์แล้ว อย่างเช่นโลกส่วนตัว ทุกคนเขียนมาแล้ว แต่ว่ายังแบบ ยังแหม่งๆอยู่ ก็ขึ้นบอร์ดขาวโลกส่วนตัวแล้วก็ไปเลยประโยคแรกหากหัวใจของเธอวุ่นวายอยากปลดปล่อยให้ไปกับสายลม อะไรต่อดีวะ อยากได้วันดีๆ อันนี้เขาก็จะช่วยกันเขียน
โหมีความสุขฟังแล้วแบบมันคือได้ใช้ไอเดียกันจริงๆอ่ะ
แล้วก็ไม่แปลกเลยที่ทำไมเพลงพี่มันถึงฮิตมันถึงติดหูทุกอันมันฟังได้ทุกเพลงจริงๆนะ